จัดไปจัดไปยังไง
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
โคตรเวอร์อ่ะบอกเลยนะคะ แฮ่รวม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่ามาจองเวภาค2นั่นเองนะคะอ่ะโอเคมาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า
Okay.
โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุนที่200 บาทนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะก่อนอื่นเลยมาดูตารางอัตราจ่ายนะจ๊ะ scatter นะคะตัว Y นะคะที่ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ สลักเลี่ยมทองนะคะมันจะเป็นแบบนี้ถ้า สีเหลืองๆเนี่ยถ้าสมมติมันมาใช่ป่ะมันโดนมันก็จะเสกเป็นหมายนะท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะอ่ะตัวคูณนะคะก็จะคูณไปเรื่อยเลยโอเคเนาะฟีเจอร์การหมุนฟรี scatter มา3ตัวจะได้ฟรีเกม10รอบนั่นเองนะคะอ่ะภาค1ภาค2มันได้ฟรีเกมไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะฟรีเกมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชมลายเดิมพันมีอยู่แค่นี้เลยนะคะก็แบบถูกแบบผิดนะคะถ้ามันเรียงจากแถวเนี่ย3แถวขึ้นไปก็คือว่าถูกหมดนะท่านผู้ชมโอเคนะผิดถูกยังไงก็ลองมาดูกันใหม่ได้นะคะโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะมาทุน200 บาทเล่น bet 10 บาทเลยท่านผู้ชมไปดูกัน จะเป็นยังไงนะคะจะรอดจะร่วงแบบไหนก็มาดูกันนะจ๊ะ สวยจัดไปดีครับนอนๆ โอ้โหรางวัลก้อนโต317 บาท ไปดูต่อนะคะท่านผู้ชม จัดไป จัดไปโอ้โหสวยงามกันไปดีท่านผู้ชม โอ้โหก็มาดิครับนอนๆ ไหลต่อไปดิ สวย โอ้โหจัดไปดิครับนอนๆเอาเรื่อง327 บาท โอ้โหจัดไปต่อเลย ฮึบยังไง ไหลต่อไปดิ สวย ฮึบ จัดไปครับนอนๆ416 บาทรางวัลเมกะ โอ้โหนี่ทุน200นะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ย scatter เข้าหรือเปล่า โอ้โห scatter มา3ตัวแล้วนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอ้โหก็มาดิครับไปดูกันนะคะ10หมุนฟรีนะคะจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้ามาปรึกษาหรือลองเล่นก็เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะทางเรายินดีบริการ24ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเฮ้ย บ้าไปแล้ว เวอร์ นึกว่า free game จะเข้านะท่านผู้ชมยังไงไหลลงไหมไหลลงไหม ฮึบ อย่าเกลือสิ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่จัดไป34บาท ถือว่าโอเคนะ จัดไปดี โอ้โหก็มาดินอนๆก็มาดิ ก็มาดิครับ โอ้โห น่าเสียดายนะเมื่อกี้นี้นะโห317บาท เวอร์ จัดไป ทุน200บาทเองนะท่านผู้ชม สามารถทำกำไรได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคอยู่นะคะรอบสุดท้ายสวยดิเต็มจอไปดิ ก็มาดินอนๆ จัดไปจัดไปยังไง
The fight, never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
โคตรเวอร์อ่ะบอกเลยนะคะ แค่รวมยอดนะท่านผู้ชม 1,496 บาทถือว่าโอเคอยู่ bet 10 บาทนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าจัดไป สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ จัดไป bet 30ท่านผู้ชมไปดูกันจะเป็นยังไง ขาด scatter แค่ตัวเดียวเอง ฮึบ มาดูกันนะคะว่า free game จะเข้าอีกหรือเปล่า เฮ้ยมาดิ scatter ต้องมาดิจังหวะนี้ต้องมา ฮึบ เหมือนจะเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมจุ๊บ scatter เข้าเฉยนะคะ bet 30ท่านผู้ชมไปดูกัน10หมุนฟรีนะคะ จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม ชึบสวยดีจังหวะนี้ยังไงไหลต่อไปครับน้อนๆ โคตรเอาอ่ะบอกเลย โคตรเอาอ่ะบอกเลยโอ้โหจัดไป โอ้โห702 บาทโคตรเวอร์ ไปดูต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาดิ7หมุนฟรีนะคะท่านผู้ชมฮึบ ฮึบโอ้โหอย่างเงียบดิ โอ้โหโคตรเงียบเลยนะเว้ย โอ้โหได้มาแค่เนี้ยเหรอ774 บาทโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้กำไรอยู่นะคะ ทุน200 บาทได้กำไรมา 3,195 บาทจุด50 สตางค์เวอร์โอ้โหแม่งบั๊กหรือเปล่าไม่รู้แตกเกือบทุกเกมเลยท่านผู้ชมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคลิปนี้นะคะเราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า